ก็โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับว่าวันนี้อยู่กับรายการพันจ่าเกมเมอร์อยู่กับผมนายพันจ่านะ และนี่คือเกม Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะครับ ก็ ผมก็ได้มาประกอบอะไรเล่นนิดๆหน่อยๆ นะในเซิร์ฟนี้ จะมาให้ดูเครื่องเหมือนกันนะครับว่า มันมีประโยชน์มากนะถ้าเกิดเราสร้างแบบนี้นะครับเป็นคนขยันหาของก็สร้างแบบนี้นะ โอเค นี่คือ เครื่องผลิตแคคตัสนะครับ ก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะหรือเครื่องผลิตกระบองเพชรนั่นเองนะ การทำงานของมันก็คือ เนี่ยกระบองเพชรมันจะเป็นอะไรที่มีอะไรอยู่รอบๆไม่ได้ใช่ไหม เราก็วางหินไว้พอมันสูงสองต้นก็ให้มีอะไรอยู่ใกล้ๆกับมันนิดนึงนะ สูงสองบล็อกนะครับ แล้วก็ในบล็อกที่สามก็ให้แปะอะไรไว้ข้างๆนะเมื่อมันโตก็จะหลุดลงไป ในน้ำนะครับแล้วน้ำก็จะไหลลงมาใน ที่ดูดนะครับและที่ดูดก็จะโอนเข้ามานะ โอ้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 โอ เค อันนี้คือฟาร์มแกะอัตโนมัตินะครับ แต่แต่มันต้องมี spawner ด้วยนะ ก็ใช้ได้ดีนะครับแล้วก็เอาหมายัดเข้าไป ก็จะได้มาเป็น spawn นะ โอเคก็จะมีขนแกะออกมานะครับตามแกะที่เกิดออกมา โอเคครับผม โอเคมาถึงอีกเครื่องต่อไป นี่คือเอ่อเครื่องผลิตไข่ไก่อัตโนมัตินะ นะเป็นไง โอเคนะแล้วก็จะเอาไก่ใส่ไว้แบบนี้นะแล้วไก่ก็จะไข่ลงไปนะ แล้ว ไข่ก็จะโอนถ่ายมาที่นี่นะครับ อ่าผ่านมาทางบล็อกนี้อันนี้คือเครื่องขุดหิน โดยที่เราไม่ต้องไปยืนรอในนั้นนะพอขุดขุดไปเรื่อยมันก็จะแตกแล้วหล่นใส่ในกล่องมา โอเคมาถึงอันนี้ อันนี้คือ ฟาร์มซอมบี้นะ ขอเร่งเสียง หน่อย โอเคครับคุณจะได้ยินเสียงซอมบี้นะ ไอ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 อยู่ข้างในนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็น spawner เหมือนกันนะ ส่วนระบบก็ไม่ขอเปิดเผยแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้เป็นซอมบี้อันนี้เป็น skeleton นะ โอเคมี skeleton ดิ้นมีหมาด้วยนะครับ เออจะบอกว่าเวอร์ชันนี้หมาไล่กัด skeleton ด้วยนะ อาจจะเป็นเพราะอยากกินกระดูกนะครับ อันนี้เปิดเผยได้แค่ว่าเราจะการฆ่ามันนะ โอเคแล้วก็ เราก็จะได้มาเป็นข้าวของ skeleton นะ มีแคคตัสด้วยผมเพิ่งรู้ โอเคครับผม ก็ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแบบเอาให้คลิปคลิปมันไม่โล่งนะ ไม่มี คือคลิปออกมาเรื่อยๆนะกันนะช่วงนี้ โอเคครับนี่คือความบกพร่องของเครื่องซอมบี้นะ คือมันจะมีซอมบี้ตัวเล็กเกิดนะครับ แล้วซอมบี้ตัวเล็กก็จะออกจากรูนะครับ ซึ่งผมก็จงใจให้มันออกนะ ไม่งั้นมันจะทำให้ระบบมีซอมบี้ตัวใหญ่จะไม่ตายนะ โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าอยากให้เพื่อนดูก็กดแชร์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กดติดตามแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมนายพันจารายงานครับผม บ๊ายบายจ้า